สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เนาะจ้า ย่าเอามันสาคูมาฝากจ้า ผู้ใดบ่เคยเห็น อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นคือกันจ้า ย่าบอกว่าเอามันสาคูมาให้แม่เฮ็ดสู่กินว่าซั้นจ้า แม่ก็เลยทำการปาดหัวปาดหาง ปาดรากจ้า พร้อมที่สิเฮ็ดกินแม่บอกว่าสิเฮ็ดหั่นเป็นลูกเต๋าลูกเต๋าคือของหวานนั่นล่ะว่าซั้นว่า เรามาเบิ่งกันจ้าว่าแม่สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ อันนี้ก็มันก็เป็นต้นคือหวานคือหยังซี้ล่ะจ้า เขาเอิ้นว่ามันสาคูจ้า แม่ก็สิเอารากเอา ตัดต้นตัดหยังมันออกเนาะจ้า แล้วเราก็สิเอามาล้างแล้วก็เอามาปอก แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าจ้า มื้อนี้จะเฮ็ดของหวาน แบบว่าว่างๆ <laughs> เราก็มานั่งรออีแม่เฮ็ดนะคะ อีแม่เฮ็ดเสร็จแล้วเราก็สิเอามาล้างน้ำ เอามันสาคูที่หั่นเรียบร้อยนะจ๊ะ มาล้างน้ำ แช่น้ำไว้จ้า แล้วก็จะเอาเกลือมาใส่ แช่น้ำไว้ให้มันคายโต ให้เมือกมันออกเนาะจ้า ใส่เกลือไปจ้า แล้วก็โคเลโคเลจ้า คนให้มันเมือกมันออกเนาะจ้า เราก็แช่ไว้จักหน่อย ฮอดเวลาแล้วเราก็จะไปค่อยเทน้ำออกเนาะจ้า แล้วก็ค่อยเอาไปต้มอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้า หลังจากที่เราแช่ไว้แล้วจ้า ได้เวลาเป็นคนดังจ้า เป็นคนดังอีกแล้ว ดังไฟเนาะจ้าเนาะ <laughs> บ่ต้องใช้เตาแก๊ส เพิ่นว่ามันเปลือง ใช้เตาถ่านนี่ล่ะพะนะ ได้เลยจ้า ทำการดังไฟจ้า เพิ่นว่าสมัยโบราณเพิ่นว่าผู้ใดดังไฟบ่ติดบ่ได้ผัวเดะ แสดงว่าข้อยดังติดเนาะจ้า <laughs> ผู้เฒ่าโบราณเนาะ สงสัยเพิ่นสิว่าเราดังไฟบ่เป็นล่ะจ้า เพิ่นก็เลยบอกให้เราดังให้เป็นเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอาเสี้ยนมาอ่อยจ้า ไม้น้อยน้อยเนาะจ้า มาอ่อยก่อน ให้ไฟลุก ผู้ใดดังไฟทันได้เป็น ต้องหัดเด้อจ้าเด้อ บ่เป็นเดะ ไปอยู่บ้านย่าเดี๋ยวเพิ่นสิว่าดังไฟบ่เป็นเด้อจ้า หรือว่าใช้เตาแก๊ส <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ เราก็จะดังไฟเนาะจ้า ดังไฟไป แม่ก็บอกว่าเอาถ่านใส่นำเด้อหล่า แต่ว่าเราว่าถ่านนั้นมันนานลุกจ้า ใส่ฟืนไปเลยจ้า หม้อดำก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าเราบ่ได้ล้าง อีพ่อเป็นคนขัดให้ <laughs> เราเป็นคนใช้ อีพ่อเป็นคนขัด ก็ดีเดะล่ะเนาะจ้า ผู้หนึ่งเฮ็ด ผู้หนึ่งขัด สบาย หลังจากที่ยืนเฝ้าไฟเนาะจ้า ลิ้นพันกันแล้วล่ะ <laughs> เราก็จะไปเอาน้ำเนาะจ้า มาใส่หม้อ หม้อก็หม้อขาวเด้อจ้า เดี๋ยวอีพ่อก็จ่ม บ่แม่นแม่ได้จ่ม พ่อจ่ม เพิ่นก็สิว่าเฮ็ดแล้วก็สิแม่นพ่อขัด แต่เราก็บ่ฟังคือเก่าจ้า บัดนี้เราก็เอามันจ้าที่เราแช่น้ำเกลือไว้เนาะจ้า เอามาใส่หม้อเนาะจ้า มันสาคูเนี่ยมันจะเป็นจาว มันสิต้องต้มโดนจักหน่อยเนาะจ้า ที่เราบ่ต้มเป็นหัวเนาะ คันเราต้มเป็นหัวมันนานสุกจ้า เราก็เลยต้องปาดเป็นลูกเต๋าแบบนี้จ้า คันเราต้มเป็นหัวจั่งซั้น ผู้เฒ่าสมัยก่อนเขาเจ้าก็ต้มเป็นหัวเลยล่ะจ้า แต่ว่ามันจะโดน เราก็เลยมาหั่นเอาไส้เอาฟางมันออกเนาะจ้า มันก็จะมีแต่เนื้อของมันเลยเนาะ มันก็สิสามารถต้มได้เปื่อยไวกว่ากัน ต้มไปสักพักหนึ่งเราก็เปิดฝาจ้า มาซิมเบิ่งก่อนว่ามันหยำเบิ่งมันผุไป ถ้ามันผุแล้ว เราก็สิเอาไปเทน้ำถิ้มจ้า เปลี่ยนน้ำใหม่เนาะ เพราะว่าเราสิเอาน้ำต่อไปก็คือเราสิใส่น้ำตาลจ้า แล้วก็ทำการเชื่อมน้ำตาลเนาะ แบบเราสิเชื่อมคือแบบว่าฟักทองอิหยังจั่งซี้แหมจ้า แต่ว่าอันนี้เราหยำไปมันก็จะผุก่อ ปรุงน้ำ ใส่น้ำเนาะจ้า คนให้มันบ่ร้อน เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำที่เราต้มมานั่นทิ้งไปเนาะจ้า เราเทน้ำตัวนี้ถิ้มแล้ว เราก็สิใส่น้ำใหม่จ้า ใส่น้ำใหม่บ่ต้องใส่หลาย แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไปจ้า ใส่น้ำตาล ใส่น้ำมะพร้าว น้ำกะทิ ก็สิแซ่บแล้วจ้า ทุกคนต้องรอเบิ่งเด้อจ้าว่าหน้าตามันออกมามันจะเป็นจั่งใดจ้า ใส่น้ำจักหน่อยจ้า บ่ต้องใส่หลาย เราจะเอาไปต้มใส่กันกับน้ำตาลจ้า เพื่อที่สิให้มันหวานเนาะจ้า รสชาติของมันก็จะเป็นจืดๆ ละจ้า เราก็ต้องใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลแล้วก็เราก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากันค่ะ โคเลโคเล โคเลแปลว่าคนให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้านะคะ <laughs> คนแล้วแล้วเราก็ตั้งไว้จ้า เอาฟืนใส่ ถ่านใส่เนาะจ้า ตั้งไว้ให้น้ำตาลมันโอบเข้ากับมันเนาะจ้า มันก็จะเฮ็ดให้มันเราหวานเนาะ คือเราเชื่อมละจ้า เราก็ปล่อยมันไว้จนกว่าน้ำตาลลด เสร็จแล้วน้ำตาลลดแล้วจ้า เราก็ใส่กะทิจ้า อร่อยดี บ่รู้ว่าอร่อยบ่อร่อย <laughs> เราต้องรอชิมจ้า เสร็จแล้วเราก็ทำการโคเล่โคเล่อีกเทื่อหนึ่งจ้า ตั้งไว้สักพักหนึ่งเนาะจ้า ให้น้ำมะพร้าวมันแตกโตก่อนเนาะจ้า จักหน่อย เสร็จแล้วเราก็มาซิมเบิ่งจ้า พี่น้องจ๋า ข้อยท่าเวลานี้มาโดนแล้วจ้า ตักใส่ถ้วยน้อยๆ แล้วเราก็สิใส่น้ำมะพร้าวคั้นสดลงไป หรือน้ำกะทินั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็สิซิมค่ะ ซิมเบิ่งเลยว่ามันสิแซ่บบ่ ทำการซิมเลยจ้า น้ำลายไหลจ้า พี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ ยำเข้าไปมันก็จะคือมันทั่วไปนี่ล่ะจ้า เขาเอิ้นว่ามันสาคูเนาะจ้า คันผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมในวันนี้